สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมนี้ที่ Han River Fraser ในเกาหลีใต้นะฮะก็แม่น้ำฮัน นะฮะก็เป็นสภาพอย่างนี้เลยเป็นน้ำแข็งเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆลักษณะเหมือน เอ่อพื้น ดินนะฮะที่เราวางแผ่นหินไว้ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลยที่เกาหลีใต้ ก็ร่วมชมกันนะครับเพราะว่า วันนี้ วิดีโอในชุดบางชุดบางช่วงก็คาดว่าน่าจะ ไม่ผ่านทางช่อง YouTube นะฮะแต่ก็จะเอามาให้ท่านได้ชมกันเกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐอเมริกานะฮะ ในส่วนต่อมาคือทะเล บุกหมู่บ้านแทนจุกอารูของมาเลเซียในวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเมืองต่อไป
Bahaya ini bahaya, Masya Allah. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
อันนี้เมฆรูปนกปรากฏบนท้องฟ้าเหนือเมืองฟูโจวประเทศจีนในวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคมนะครับที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดนะครับที่ทะเลสาบ อาเนกาของกาลิเลียนะฮะสาธารณรัฐ กาลิเลียนะครับของสหพันธรัฐรัสเซียนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตามมาด้วยลูกเห็บ นะฮะตกหนักใน เมอร์ซิน ตุรกีในวันที่ สิบสาม เดือนมกราคมนะฮะ ภาพเหตุการณ์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถือว่า ตกเป็นจำนวนมากนะครับที่ตุรกี เกือบเป็นข่าวรายวันแล้วสำหรับประเทศนี้นะครับ ในภาพเหตุการณ์นี้ก็จะกล่าวถึงเมื่อก่อนและตอนนี้นะฮะสงครามกลางเมืองในสหรัฐในปีคศหนึ่งแปด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ที่ย้อนกลับมานะครับในปัจจุบัน สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับเหตุการณ์เก่าที่เอ่อเป็นภาพวาดก่อนหน้านี้นะฮะ และปัจจุบันก็ย้อนกลับมาใน ลักษณะนี้นะครับที่ เอ่อรัฐสภาของสหรัฐ นะฮะเดี๋ยวเราไปชมภาพ เกี่ยวกับทหารที่เข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะครับถึง สองหมื่น นายนะฮะที่มาอยู่ในรัฐสภาของสหรัฐเพื่อที่จะ เอ่อแต่งตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ นะฮะ เดี๋ยวรายงานจะบอกว่ายังไงนะฮะนี่ถ้าใครจะบุกรุกรัฐสภาของพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ถึง สองหมื่น คน National Guard
Is now surrounded by eight metre high perimeter fencing.
นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ติดอาวุธพร้อม อาวุธ
Not all that unusual to see that fencing up around the city, but
ก็ ถือว่าเป็นเมืองประชาธิปไตยที
um, this is certainly the biggest security operation I've seen in my four years here.
่ เอ่อมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะฮะว่า
In fact,
เอ่อไม่รู้ว่าจะ
um,
ลงเอยกันแบบไหน
this has been likened to the days
ในส่วนของทาง
post nine eleven.
การประชุมของเขาก็เป็นการเอ่อ
As you can see, more National Guard troops
เหมือน ลักษณะว่าให้ทรัม
arriving at the Capitol
ป์
this morning.
ออก นะครับลาออก
They have now been armed with semi-automatic rifles,
ไป นะฮะ ให้ออกไปก่อน
and they are here to protect
เพราะว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
the Capitol building.
เอ่อผู้คนที่เข้ามาในรัฐสภาก่อนหน้านี้ มีทรัมป์มีส่วนเกี่ยวข้อง
It is a week until Joe Biden is sworn in
หรือไม่ นี่คือครั้งที่ สองของ
as president here, and of course,
เอ่อ สภาที่เขาลง มติกัน
a week since the siege at the Capitol, explaining why we're seeing um, so much security here now. This is another history-making week in Washington. Donald Trump set to become the first president to be impeached twice. And this is his legacy, the America he's leaving behind.
ครับในส่วนตรงนี้เจ้าหน้าที่เลือกตั้งของไบเดนถูกจับข้อหาฉ้อโกงลงคะแนนในเท็กซัสนะฮะ ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับอาชญากรรม เกี่ยวกับการฉ้อโกง เกี่ยวกับคะแนนการลงคะแนนเสียงนะฮะนี่คือภาพเหตุการณ์ที่มีข่าวขึ้นมานะฮะ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ